เปลี่ยน password ยังไงให้โดนแฮ็กยากและจำง่าย คลิปนี้ครับ มีคำตอบ และถ้าอยากรู้เว็บที่ผมใช้งานอยู่ ดูในลิงก์ด้านล่างได้เลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเล่นเกนชินครับ วันนี้เป็นเรื่องของการโดนแฮ็กและวิธีการตั้ง password ของเกม Genshin Impact อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้เนี่ยผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการตั้ง password ว่าตั้ง password ยังไง ถึงจะ safe ที่สุดครับผม ในหน้าจอตอนนี้ครับ มีภาพของเว็บเว็บไซต์หนึ่งมีชื่อว่านี่ฮะ My One Login ครับผม เป็นเว็บไซต์สำหรับการเช็คว่า password ของคุณเนี่ย แข็งแรงทนทานอึดทนแค่ไหน เห็นตัวเลขด้านล่างไหมครับ ที่บอกว่า time to crack your password นะครับ ก็คือว่าเวลาที่เขาจะแฮ็ก ไอ ดี ของ Genshin คุณเนี่ย ผมบอกไปแล้วไงว่า การที่เขาจะเจาะเซิร์ฟเวอร์มิโฮโยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ มันยากมาก เจาะจากภายนอกเนี่ย ยากที่สุด ยากเวอร์แม้ว่ามิโฮโยจะไม่ใช่บริษัทอย่าง Facebook Google ก็ตาม แต่ Security ของเซิร์ฟเวอร์เขาเนี่ยก็สูง คือเขาคงไม่เปิดประตูให้โจรเข้ามาง่ายๆหรอกครับ ไม่งั้นเนี่ยบริษัทเขาก็เจ๊ง ดังนั้นเนี่ยเรื่องการแฮ็กมิโฮโยเนี่ยตัดทิ้งไป เพราะถ้าเกิดแฮ็กได้จริงเนี่ยคุณไม่เหลือหรอก ยังไงก็ตามเนี่ยโดนแฮ็กทั้งเซิร์ฟเวอร์ซึ่งเป็นไปไม่ได้ มันไม่ได้โดนแฮ็กกันเยอะขนาดนั้น แปลว่าในบ้านเนี่ยครับยังปลอดภัยอยู่ แล้วนอกบ้านน่ะ คือเหมือนผู้เล่นอย่างพวกเราเนี่ย player อย่างพวกเราเนี่ยจะปลอดภัยไหมคำตอบครับคือ ถ้าวันนี้คุณเปลี่ยน password ทันที คุณปลอดภัยแล้วระดับหนึ่ง คือแฮกเกอร์จะได้ password เก่าคุณไป แต่เขายังไม่ได้ login ไปทำร้ายอะไรของคุณถูกป่ะ คุณเปลี่ยน password ปุ๊บ มันก็เข้าใหม่ไม่ได้แล้ว อันนี้คือ safety ระดับที่หนึ่ง ระดับที่สองครับ คุณต้องตั้ง password ให้มีความแข็งแรงทนทาน แล้วจะรู้ได้ไงว่า password เราแข็งแรงล่ะ เนี่ยครับเว็บที่ผมโชว์ขึ้นมาเนี่ย คือเว็บสำหรับการ test ดูว่า password คุณแข็งแรงแค่ไหน เวลาที่เราเปลี่ยน password ครับแฮกเกอร์จะใช้ password เก่าเข้าเกมเราไม่ได้ถูกป่ะ ดังนั้นเนี่ยพอมันได้อีเมลเรามาจากไหนก็ไม่รู้แหละ แต่มันเข้าไม่ได้ มันก็ต้องทำการ brute force ครับผม brute force คืออะไร คือการสุ่ม password ไป ถ้าก็ดูตรงนี้เนี่ยจะเขียนว่า time to crack your password ตรงนี้นะ เห็นเป็นศูนย์ second ไหม เวลาตรงนี้ครับ แสดงว่าแฮกเกอร์ใช้เวลาเท่าไหร่ในการแงะ password เรา ยิ่ง password เราแข็งแรงเท่าไหร่ครับ มันยิ่งใช้เวลานานขึ้นอายกตัวอย่าง สมมุติว่าผมเนี่ยใช้ password ยอดฮิตเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์วิ สั้นมากจำง่าย โดนแฮกแน่นอน งั้นบอกหลายคนบอกว่าเปลี่ยนใหม่ ห้า หก เจ็ด แปดเด้ก็ศูนย์วิเช่นกัน ไม่ใช้เวลาเลยครับ แฮกง่ายมากๆ อย่าตั้ง password เป็นตัวเลขล้วนๆนะครับ ยาวแค่ไหนก็ไม่ช่วย เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบ สอง เจ็ด นาทีครับผม password สิบห้า ตัวอักษร ใช้แค่ เจ็ด นาทีก็แฮ็กได้แล้ว ดังนั้นไม่ work นะครับ ข้ามไปครับสูตรนี้ ไม่แนะนำแล้วคนบอกว่าเอาขอแบบจำง่ายๆหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ A B C D ได้ไหม ได้ครับ สูตรนี้เช่นกัน ไม่ work ครับ password นี้ password จำง่ายก็จริงครับ แต่ว่ามันก็แฮ็กง่ายเช่นกัน คุณต้องมีลูกเล่นหน่อย ถ้าดูตัวนี้จะเขียนว่าให้มีแบบตัวเล็กตัวใหญ่มีตัวอักษรพิเศษด้วย ทำยังไงดีล่ะ อ่ะสมมติว่าผมเพิ่มตรงนี้ไป A ตัวใหญ่ ก็ไม่ถึงสิบไม่ถึงนาที ไม่ถึงวิอยู่ดี เพิ่มอักขระพิเศษ เพิ่มเป็นตัวขีดล่าง สิบสี่ วิเออใช้ได้เว้ย แล้วถ้าทำอย่างนี้ล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ A B C D และขีดล่างอีกทีหนึ่ง ได้อยู่ เห็นไหม ยาว แล้วก็แฮ็กยากอยู่ สิบสี่ วันแฮกเกอร์ไม่รอหรอก แต่ถามว่าจำได้ไหม ไม่ได้ มันยาวเกินไป เดี๋ยวจำไม่ถูกอีก ดังนั้นเนี่ย เราใช้วิธีการเบิ้ล password ครับผม เบิ้ลยังไง เบิ้ลแบบที่ว่ามีเรื่องของตัวเล็ก ตัวใหญ่ ตัวเลข ตัวอักษรพิเศษ เราเบิ้ลไป ผมตัวอย่างให้ดูนะ แล้วคุณเอาสูตรนี้เนี่ย ไปปรับใช้ได้กับทุกเกมทุกบริการเลย อ่ะ เริ่มจากอันดับแรก เราเล่นเกม Genshin Impact เห็นไหม ตัวอักษรใหญ่ ตัวอักษรเล็ก เราเล่นเกมนี้มาแล้ว หก เดือน อ่ะ จี ไอ หก ก็ได้ หรือถ้าเกิดไม่ชอบเลข หก อาจใช้เลขที่คุณจำง่ายๆ เช่นเลขนำโชค สิบสาม นี้ก็ได้ อ่ะ Genshin Impact เลขนำโชค เขาบอกขาดตัวอักษรพิเศษเห็นไหม symbol ตรงนี้เนี่ย underscore แค่เนี้ย ห้าตัวเนี่ยครับ ล่อไปเกือบ สาม นาทีแล้ว ถ้าเกิดคุณบอกว่าอ่ะพอแค่นี้แหละ ผมไม่อยากใส่อะไรเพิ่มแล้ว คุณก็ก๊อปไป Genshin Impact เลขนำโชค underscore อีก สอง รอบ ห้าสิบห้า ล้านปีครับผม มึงแฮ็กไปเถอะ ว่างนะก็แฮ็กไป เนี่ย easy โคตรอ่ะ คุณจำแค่ ห้า ตัว G I สิบสาม แล้วก็ underscore จบ เวลาใช้ Facebook ก็เหมือนกัน สมมติว่าใช้ Facebook ใช่ไหม Facebook ไอ้ตรงตัวเล็ก เลขนำโชค สิบสาม underscore แค่เนี้ย เกือบชั่วโมงอะนะ คุณก๊อปอีก สอง รอบ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าพันล้านปี คือสี่แสนล้านปีอะแฮกไงก็แฮกกูไม่ได้หรอก กูกูรู้มึงรอไม่ไหว เนี่ยครับ easy มากๆ แต่ถ้าคุณบอกว่า เฮ้ย มันก็ดีอะแต่แบบมันยาวไปหน่อยไหมอะขอแบบสั้นหน่อย ขี้เกียจทำตัวเลขขนาดนี้ ลองเปลี่ยนใหม่ Genshin Impact จี ไอ เอาเลขที่คุณจำไม่ง่ายหน่อยเช่น เลขศูนย์เนี่ยเท่ๆ zero อะไรเงี้ย underscore ปุ๊บ แปดสิบห้า วิใช่ไหม คุณก๊อปแม่งเลย หนึ่ง สองที แค่สองที แค่สองที แฮกกันห้าปี เห็นไหม ง่ายป่ะ เนี่ย จี ไอ เลขนำโชคสักตัวหนึ่ง แล้วก็ underscore แล้วก็อีกทีหนึ่ง แปดตัวอักษรครับ ล่อไปห้าปี แล้วคุณจำได้ไหมล่ะ คุณก็จำแค่เนี้ย จำแค่เนี้ย ชื่อบริการตัวเลข underscore หรือถ้าเกิดคุณอยากเซอร์ไพรส์มากกว่านี้ก็เป็นบวกก็ได้เนี่ย มีค่าเท่ากัน คุณจะบวก คุณจะเครื่องหมายดอกจัน คุณจะเท่ากับอะไรก็ว่าไปครับ พวกเนี้ยมันถือเป็นตัวอักขระพิเศษหมด แล้วคุณก็เบิ้ลไปเนี่ย ปุ๊บ จี ไอ ศูนย์เท่ากับ อ่ะ จบ ห้า ปี แฮกไปเถอะ ห้า ปีคุณเลิกเล่นไปแล้วแหละ เห็นปะ ง่ายป่ะอย่างเงี้ย หรือเอาง่ายก็ จี ไอ เท่ากับศูนย์ก็มีค่าเท่ากัน แล้วก็เบิ้ล ปุ๊บ ห้า ปี ถ้าอยาก secure หน่อย ปลอดภัยหน่อยก็อีกที แปด ล้านปีครับผม เอ๊ะ million มัน เออ ล้านถูกแล้ว แปด ล้านปีครับผม แฮกไปดิ เนี่ย ง่ายมากๆ สี่ตัวอักษรแล้วเบิ้ลไปสามครั้งจบเลย เนี่ยแบบ easy สุดๆเลยนะ หรือต่อให้คุณแบบ โอ้โห ผมจำสี่ตัวอักษรไม่ได้ มันยาวไป ผมความจำสั้นมากๆเลย ทำไงดี ก็ จี ไอ แล้วก็บวก ไอ้บวกนี่ไหนวะ ไอ้บวก จี ไอ บวกแล้วกัน แค่เนี้ย เห็นไหม สามตัวอักษร ชื่อเกม อักขระพิเศษ นี่ไม่ถึงวีนะ เบิ้ลครั้งที่สอง นาทีครึ่ง เบิ้ลครั้งที่สาม สามสิบห้าชั่วโมง เบิ้ลครั้งที่สี่ ห้าปี คุณแค่จำสามตัวอักษรน่ะ ชื่อบริการอักขระแล้วเบิ้ลมันไปสี่รอบอะ เนี่ยรอไปห้าปีแฮกเกอร์เนี่ยมันจะมารอคุณ แค่นี้ก็ได้ แต่ที่สำคัญครับ ถ้าใจดีนะครับ ควรมีสี่อันนี้ให้ครบคือ ตัวใหญ่ ตัวเล็ก อักขระพิเศษ และตัวเลข อันนี้คือจำง่ายสุดแล้ว safe สุดแล้ว จำแค่ว่าชื่อบริการ ย่อไป Netflix ก็อ่ะสมมติ Netflix อักขระพิเศษเท่ากับหารอยู่สี่คน เนี่ย เจ็ดนาทีใช่ไหม สี่คนคุณเบิ้ลไปสี่รอบ ปืบปืบปืบ หกร้อยเจ็ดสิบเก้าพันล้านปีครับผม แค่เนี้ย การตั้ง password จะง่ายขึ้นเยอะเลย จำง่ายด้วย ถ้าใครยังไม่รู้ว่า password คุณแข็งแรงแค่ไหนนะครับ มาที่เว็บนี้ได้เลย My One Login ที่ผม พูดให้ฟรี โฆษณาให้ฟรี เพราะว่าผมก็ใช้อยู่ มันใช้ดีจริงๆครับ ลองดูครับว่าวิธีการนี้จะช่วยคุณทำ password ที่จำง่ายได้มากขนาดไหน อย่างที่ผมบอกไป สี่ตัวอักษรแล้วเบิ้ลไปสี่รอบ จบ สิบหกตัวอักษรเนี่ย แฮกกันเลย หกพัน ล้านปีครับผม แต่ถ้าเกิดขี้เกียจพิมพ์ยาว แปดตัวอักษรครับ ห้าสิบ ปี มึงแฮ็กไปเถอะ กูรอได้ ตามนี้เลยครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อยากจะให้เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์น้องๆนะ ว่าการตั้ง password เนี่ยทำยังไงถึงจะปลอดภัยได้บ้างทำยังไงถึงจะ save ได้ และเราจำได้ง่ายด้วย ลองปรับใช้กันดูครับ อันนี้คือมีเว็บให้แล้ว ลิงก์อยู่เว็บอยู่ด้านล่างนะ เอาไปใช้กันได้สำหรับวันนี้ครับ ถ้าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับรายการคุยเล่นกันชินสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย